ผังงานนะคะ ผังงาน ที่แล้วเราเริ่ม เรียนการเขียนผังงานแบบลำดับไปแล้วนะคะ เรียนรู้การใช้สัญลักษณ์ต่างๆไปแล้ว วันนี้ครูขอทวนเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะคะ โอเค กดอัดแล้วกดเปิดไมค์มาสวัสดีกันค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัส
ะ
ะ
ดีค่ะทุกคน มา ทวนของอาทิตย์ที่แล้วอัลกอริทึมคือลำดับขั้นในการเขียนโปรแกรมเนาะเขียนอัลกอริทึมที่ดีก็คือเขียนให้ถูกต้องง่ายเอากลับมาใช้ใหม่ได้ มีประสิทธิภาพ เราสามารถอธิบายอัลกอริทึมด้วย 3 อย่าง หนึ่งที่เราเรียนกันไปเลยครูขอมาเริ่มตรงนี้คือรหัสเทียม รหัสเทียมก็พวก input if else ใช้คำสั่งอะไรพวกนี้นะคะ รหัสเทียม ภาษามนุษย์ อันนี้ครูไม่ได้สอนเพราะว่าพวกเราน่าจะพอเข้าใจจากตัวรหัสเทียมแล้ว ก็คือใช้เป็นภาษาไทยนี่แหละ ภาษามนุษย์นะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่พวกเราเรียนกันไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว คืออธิบายด้วยผังงานนะคะ ผังงานจะมีลักษณะเป็นการใช้สัญลักษณ์ เพื่อบ่งบอกว่าเขากำลังเริ่มต้นนะ เขากำลังรับค่านะ หรือเขากำลังตรวจสอบนะ โปรแกรมก็จะรันไปตามสัญลักษณ์ต่างๆเหล่านี้นะคะ หลักของการเขียน flowchart ใช้สัญลักษณ์ต้องถูกต้องตามความหมาย เช่น เราอยากเริ่มต้นโปรแกรม เราต้องใช้สัญลักษณ์สำหรับการเริ่มต้นโปรแกรม แล้วก็มีอีกหลายๆสัญลักษณ์เลยใช่ไหมคะ แล้วก็ขนาดต้องเหมาะสมด้วย ใครที่วาดมาแล้วเล็กเกินไปหรือใหญ่เกินไปก็ปรับให้มันเหมาะสมเข้ากับข้อความให้พอดีนะคะ ทิศทางไหลจากบนลงล่างเกิดจุดตัดน้อยที่สุด พยายามใช้จุดเชื่อมต่อพวกนี้ มาทบทวนสัญลักษณ์กันสักนิดหนึ่งครูวาดรูปอะไรลงไปตรงนี้ให้พวกเราช่วยกันตอบเปิดไมค์มานะคะ สัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์ที่ใช้สำหรับทำอะไรบ้าง
ใช้เริ่มแล้วก็ใช้จบ ค่ะ
ใช้เริ่มอีกอันนึงคือใช้ จบ เขียนลงไปแบบนี้ถูกต้อง ไปต่อสัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์ใช้ทำอะไร ช่วยกันตอบนะ ใช้ทำอะไรเอ่ย ลืมยัง ใช้ในการ สี่เหลี่ยมด้านขนานจำได้ไหมเลย
เป็นข้อมูลที่รับเข้ามาค่ะ
รับข้อมูลถูกต้องค่ะ ใช้ในการ input ต่างๆ ถูกไหม เช่น รับข้อมูลสกอร์หนูก็เขียนเข้าไปข้างในสกอร์ หรือถ้ามีอีกหลายอันหนูก็เขียนไปเรื่อยๆ รับข้อมูล โอเค สัญลักษณ์นี้ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ในการอะไรเอ่ย
ประมวล ข้อมูล ที่รับเข้ามาค่ะ
ใช่ค่ะ ประมวลข้อมูลตัวอย่างเช่นเราอยากคำนวณผลรวม ของตัวเลข2จำนวนหนูก็เขียนสูตรเข้าไปในนี้ เป็นต้น ต่อไปสัญลักษณ์นี้ค่ะใช้ในการทำอะไรเอ่ย จำได้ไหม
ตัดสินใจค่ะ
การตัดสินใจดีค่ะ การตัดสินใจว่าเราจะ ไปในเงื่อนไขที่ถูกหรือไปในเงื่อนไขที่ผิดถูกไหมข้างในนี้ใส่อะไรใส่เงื่อนไขเข้าไป โอเค ต่อไป สัญลักษณ์นี้ ใช้ในการอะไรเอ่ย
แสดงผลค่ะ
แสดงผลใช้ในการแสดงผลข้อมูลตัวอย่างเช่นเราอยากจะแสดงผลคำว่าผ่าน คำว่าผ่านหรือเราอยากจะแสดงผลตัวแปรเราก็ใส่ไปเลยคำว่า อย่างเช่น ตัวแปรพื้นที่ เป็นตัวแปร สังเกตว่าถ้าเป็นข้อความเราจะมีเครื่องหมายคำพูดครอบไว้ ใช่ไหมแต่ถ้าไม่มีโปรแกรมจะเข้าใจตรงนี้ว่าเป็นตัวแปรชนิดหนึ่ง โอเค ส่วนอันนี้ที่ไม่ค่อยได้พูดถึงนะคะ รับ ทางแป้นพิมพ์รับทางแป้นพิมพ์เนาะรับข้อมูลทางแป้นพิมพ์อีกอันนึงที่ไม่ค่อยได้พูดถึงเลยคือแสดงผลทางเครื่องปริ้น แสดงผลทางเครื่องปริ้นนะคะอีกอันนึงจุดเชื่อมต่อเล็กๆอย่าลืมแล้วก็ลูกศรแสดงทิศทางอันนี้สอนเผื่อไปถึง คนที่ไม่ได้เข้าอาทิตย์ที่แล้วเนาะเราอยากจะรับรู้ว่าเพื่อนเขาเรียนอะไรกันอาทิตย์ที่แล้วไปต่อรูปแบบของ flow chart อาทิตย์ที่แล้วสอนเรื่อง flow chart แบบลำดับ แล้วก็อีกอันนึงคือ flow chart แบบทางเลือก ไปแล้ว วนซ้ำขอ question mark ไว้ก่อนเพราะยากเหลือเกิน นะคะเอาแบบทางเลือกทีนี้การเขียนแบบทางเลือกวันนี้ครูจะสอนเพิ่มคือ เมื่อมีหลายทางเลือกมีหลายเงื่อนไขจะทำยังไงนะคะ อันนี้ลักษณะของผังงานแบบลำดับ พอจะจำได้เนาะอันนี้ครูทวนอย่างรวดเร็วนะคะ ต่อไปคือ ผังงานแบบลำดับที่หาค่าพื้นที่ เหมือนกัน แล้วเราก็ทำตัวใบงานกันไปข้อ1ข้อ2ทำกันไปแล้วเรียบร้อย กูกดรัวๆน่าจะไป ช้านิดนึงดีเลย์นิดนึง เขียนแบบทางเลือกอ่ะขอมาโฟกัสที่อันนี้เลยนะคะเขียนแบบทางเลือกมี1เงื่อนไข มี2ทางเลือกว่าจะไปผ่านหรือไม่ผ่านเงื่อนไขมีอยู่ว่าถ้าคะแนนมากกว่าเท่ากับ90อ่ะ ถ้าคะแนนมากกว่าเท่ากับ90จริงจะให้ผ่านถ้าไม่จริงจะไม่ผ่าน เขียนเป็นผังงานได้ดังนี้ 1ใช้สัญลักษณ์สตาร์ทเข้ามา สัญลักษณ์รับค่าสกอร์เข้ามาต่อ แล้วค่อยนำสกอร์มาตรวจสอบมาตัดสินใจเอามาตรวจสอบว่าถ้าเขามากกว่าเท่ากับ50นะคะถ้าเป็นจริง ให้แสดงผลคำว่าผ่านเห็นไหมถ้าเป็นจริง แต่ถ้าไม่เป็นจริง จืดจืดแสดงผลว่าไม่ผ่าน ทั้งสองอันรวบลงมาที่จุดเชื่อมต่อแล้วก็จบการทำงาน เห็นปะ จึ๊บจึ๊บจุดเชื่อมต่อ แล้วก็จบ อันนี้ทวนของเก่ามาทวนเอามาของใหม่กันเลยดีกว่าขอย้ายไปที่ เรื่องใหม่เรื่องนี้ นะคะ อ่ะพร้อมนะน่าจะเข้ากันมาเกือบหมดทุกคนแล้วก็ครบแล้วแหละ เขียนผังงานแบบหลายทางเลือกนะคะ ตัวอย่างเช่น เราลองมาดูฝั่งนี้ก่อนนะ ทบทวนรหัสเทียมนะคะ ฝั่งนี้คือฝั่งรหัสเทียม ทบทวนฝั่งนี้ก่อน อ่ะ โปรแกรมนี้ให้ตรวจสอบความสูง เราจะต้องการแสดงผลว่า ส่วนสูงที่รับค่าเข้ามานั้นน่ะแปลว่าคุณตัวสูงค่อนข้างสูงค่อนข้างเตี้ยหรือตัวเตี้ย โอเคนะตรวจสอบมีอยู่ หลายเงื่อนไขแบบนี้ ใช้คำสั่งแรกด้วย if ในการตรวจสอบถูกไหม คำสั่งที่2 3 4และถัดมาเรื่อยๆถ้ามีอีกหลายเงื่อนไขใช้คำสั่ง elif ส่วนคำสั่งสุดท้ายคำสั่งอื่นๆไม่เช่นนั้นใช้คำสั่ง else แม้อื่นๆอันนี้ทวนให้นะคะ อันแรกมาใช้ if ถัดมาหลังจากนั้นมีอีกกี่เงื่อนไขใช้ elif หมดเลย elif แล้วก็จบที่เงื่อนไขสุดท้ายที่ไม่มีเงื่อนไข ว่า else อ่ะทวนให้ นำมาเขียนเป็นอัลกอริทึมนำมาเขียนเป็นผังงานอย่างไรนะคะ เราก็มาเลยเริ่มต้น อันนี้เขียนด้วยภาษาไทยก็ได้เห็นปะแต่ครูสอนให้เราเขียนภาษาอังกฤษเนาะ start นะคะ จากนั้นรับค่า ความสูงเข้ามา ตรงนี้จริงๆไม่ต้องเขียนเลยก็ได้ รับค่าส่วนสูงเข้ามา จากนั้นฟังให้ดีขั้นนี้ ทำอย่างนี้นะคะ จากนั้นนำไฮตัวเดิมมาตรวจสอบที่เงื่อนไขแรก เงื่อนไขแรกบอกว่า ถ้าความสูงมากกว่า 175 ใส่เข้าไปข้างใน ถ้าความสูงมากกว่า 175 โอเค จากนั้นถ้าเขาเป็นจริง ให้แสดงผลคำว่าตัวสูง ถูกปะ แล้วก็ทิ้งล้างเขาไว้อย่างนี้แหละ มาที่ ถ้าไม่เป็นจริงก่อน ถ้าไม่เป็นจริง ให้ตรวจสอบความสูงอีกเงื่อนไขหนึ่ง เห็นไหม เงื่อนไขต่อมาก็เป็นเขียนเรียงลำดับลงมาค่ะ เงื่อนไขต่อมาก็เป็นส่วนสูง ถ้าส่วนสูงมากกว่า 165 ถ้าเป็นจริง คุณต้องแสดงผลคำว่าค่อนข้างสูง แต่ถ้าไม่จริงมาตรวจสอบอีกหนึ่งเงื่อนไข อันนี้แสดงผลค่อนข้างสูงไปแล้วเนาะ มาตรวจสอบอีกหนึ่งเงื่อนไขก็มาเป็น ครูเขียนผิดนี่ ตรวจสอบความสูงถ้ามันมากกว่า 155 ตรงนี้คือ 155 เนาะ ถ้าเป็นจริงมาฝั่งเป็นจริง คุณจะค่อนข้างเตี้ย แต่ถ้าไม่จริงคุณก็มาทางนี้เลย ถ้าไม่จริงคุณก็มาที่ตัวเตี้ย เป็นไง ไหลลงมาอย่างนี้เรื่อยๆ หมายความว่าอันที่เป็นจริงให้แสดงผล เห็นปะ ส่วนอันสุดท้ายถ้ามันไม่เป็นจริง เห็นปะ ถ้ามันไม่เป็นจริง คุณตัวเตี้ย ไล่ลงมาเป็นลำดับเงื่อนไขแบบนี้ แล้วก็นำมาเข้าสู่ จุดเชื่อมต่อ สองอันเข้าสู่จุดเชื่อมต่อหนึ่งอัน สองอันเข้าสู่จุดเชื่อมต่อหนึ่งอัน แล้วก็ค่อยจบ โอเคไหม
คะ
ค่ะ
จุดเชื่อมต่อแบบนี้มันจำเป็นต้องมีสองอันเลยใช่ไหมคะถ้า
จริงๆแล้วก็ควรจะมีแบบมีจุดควรใช้จุดเชื่อมต่อค่ะ โอเคไหม คือ2อันรวมเป็น1 2อันรวมเป็น1จะสวยสุด แต่ถามว่ามันมารวมที่จุดเดียว มันก็ได้แต่มันเกิดจุดตัดเยอะไง จุดตัดจากเดิม มันเป็นจุดตัดเยอะ โปรแกรมมันก็จะคำนวณยากในขั้นของการประมวลอย่างเงี้ย นะคะ ให้เราเอาให้สวยก็คือเอารวม2มา2รวมมาที่จุดเชื่อมต่อ1อัน เห็นปะ1 2รวม1อัน1 2รวม1อัน แล้วก็มาจบ แบบนี้เลย นะคะ ให้ดูอีก1อัน อันนี้เป็นลักษณะของแบบว่าออกข้าง เนี่ย yes yes ออกข้างมาเรื่อยๆ แต่ถ้าเป็นลักษณะนี้ลองดูนะ เขียนแบบลักษณะยาวไล่ลงมาก็ได้นะคะ เมื่อกี้มันจะออกข้างนิดนึง ถ้ามันมีหลายเงื่อนไขมันจะไปทางแนวกว้าง แนวกว้างไปเรื่อย แต่ถ้าลักษณะนี้จะเป็นผังงานแบบเขียนไล่ลงมา มันจะเขียนง่ายกว่า ลองดูนะ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมตรวจสอบเกรดนะคะ เราเคยเขียนกันมาแล้วแหละ ตรวจสอบเกรด รับค่าเกรดเข้ามา ถ้าเกรดมากกว่า 2.5 ผลจะ แสดงว่าสอบชิงทุนได้ หรือถ้าเกรดมากกว่า 2.0 ผลคือรอพิจารณา ถ้าไม่เช่นนั้น ผลคือสอบชิงทุนไม่ได้ อ่ะ เขียนเป็นโฟลว์ชาร์ตได้ดังต่อไปนี้นะคะ 1 เริ่มต้นมาสตาร์ท 2 รับค่าเกรดเข้ามา รับค่าเกรดด้วยสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมด้านขนาน จากนั้นเอาเกรดมา ตรวจสอบ อันแรกเลย โอเคนะ ถ้าเกรดมากกว่า 2.5 ใส่อยู่ในเครื่องหมายสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ถ้าเป็นจริง ให้แสดงผลคำว่าสอบชิงทุนได้ เห็นไหม แขนออกมาข้างหนึ่ง แล้วก็แสดงผล เมื่อกี้นี้แขนจะออกอีกข้างหนึ่งมาอย่างนี้ถูกไหม แล้วค่อยตรวจสอบต่อเมื่อกี้นี้หมายถึงเมื่อกี้นี้ข้อเมื่อกี้นี้ แต่ถ้าแบบนี้สามารถเขียนไล่ลงมาข้างล่างได้ลักษณะนี้ ถ้าไม่เป็นจริงตรวจสอบต่อ เห็นไหมถ้าไม่เป็นจริง ให้ตรวจสอบต่อหรือถ้าเกรดมากกว่า 2.0 ถ้าเป็นจริงให้รอพิจารณา เห็นไหมเอ่ย ถ้าไม่เป็นจริง หรือถ้าเป็นอย่างอื่นใดๆก็ให้แสดงผลเลยว่าสอบชิงทุนไม่ได้ แล้วก็ จุดเชื่อมต่อหนึ่งอันจริงๆต้องมาจุดเชื่อมต่อตรงนี้หนึ่งอันเนาะแล้วก็จุดเชื่อมต่อมาตรงนี้อีกหนึ่งอัน แล้วก็จบการทำงาน อันนี้คือเขียนในลักษณะไล่ลงมาข้างล่าง โอเคไหมสองตัวอย่างน่าจะพอเข้าใจลองไปเขียนกันดูจริงๆดูนะคะ อุ๊ปส์ ใบงานที่ สรุปใบงานที่7นี่หว่าไม่ใช่ใบงานที่8กูเขียน ในคลาสรูมว่า8ใช่ไหม ต้องเป็น7นะคะ ใบงานนั่นแหละวีค8ถึง9นะคะใบงานตัวเดียวกัน ข้อนี้เป็นข้อ ตัดเกรด เคยทำแล้วอันนี้ยาวเหยียดมาก นะคะเราจะต้องหากระดาษเหมือนเดิม คราวนี้วันนี้เราไม่ต้องแข่งกันเนาะวันนี้มันค่อนข้างจะละเอียดซับซ้อนนิดนึง หากระดาษมานะคะ ทำความเข้าใจกับโจทย์ข้อนี้ ครูไม่มี รหัสเทียมให้กับพวกเราสำหรับข้อนี้ นะ ข้อนี้ครูมีรหัสเทียมให้เห็นเปล่า แต่ข้อนี้มาเป็นโจทย์มาเป็นแบบความต้องการของคนที่เขาอยากให้เราเขียนโปรแกรมอะ แล้วเราต้องเขียนในลักษณะเป็นผังงานออกมาให้เขาไปนำเสนอลูกค้าอะไรทำนองนี้อาจสมมติ นำเสนอผอ.ก็ได้ว่าหนูอยากสร้างโปรแกรมนี้ค่ะด้วยผังเดี๋ยวหนูจะอธิบายอัลกอริทึมด้วยผังงานให้ผอ.ฟังนะคะ แล้วก็เขียนเป็นชาร์ตอัลกอริทึมตรงนี้ออกมา มันก็จะใช้เวลานานพอสมควร อีกหนึ่งข้อ ครูขอพูดไปที่ข้อนี้เลยนะคะอีกหนึ่งข้อเคยทำแล้วเหมือนกัน นะคะข้อนี้คือให้ตรวจสอบจำนวนผู้ติดเชื้อ โดยมีเงื่อนไขเป็นภาษาไทยไล่เรียงลงมาแบบนี้ให้เราเขียนเป็นผังงาน ให้เราเขียนเป็นผังงาน ตอบมาในกระดาษ ค่อนข้างยากแล้วก็ใช้เวลาพอสมควรนะคะ ใครสะดวกทำข้างนอกที่ไม่ใช่ในมีตตรงนี้คืออยากจะกดวางไปแล้วไปทำนอกรอบแล้วก็ส่งมาในคลาสรูม นอกรอบก็ได้อนุญาตนะคะแต่ถ้าใครอยากทำตรงนี้ตอนนี้เลยในคาบนี้เลยครูอยู่นะตรงนี้เผื่อเราอยากจะถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมให้ครูแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็ได้ คือบางคนใช้เวลาข้อนี้ไม่เท่ากันครูก็ไม่อยากจับเวลานะคะ เพราะข้ออื่นๆมันจับเวลาได้มันง่ายอันนี้มันซับซ้อนนิดนึง อ่ะเพราะฉะนั้น ถ้าใครอยากอยู่ในมีตนี้แล้วทำไปพร้อมๆกันเลยกับครู ก็ ทำได้ อย่างน้อยข้อนี้สัก10นาทีหรือ15นาทีก็แล้วแต่ก็ลองดูนะคะเดี๋ยวสัก10นาทีผ่านไปครูจะลองมาถามพวกเราดูว่า ใครทำได้อะไรถึงไหนแล้วให้เราโชว์คำตอบขึ้นมาทางหน้าจอให้ครูดูหน่อยซิหรืออะไรอย่างเงี้ย นะคะ10นาทีผ่านไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาถามความคืบหน้ากันโอเคไหม ไปต่างคนต่างแยกย้ายไปทำข้อนี้นะคะ อาจจะเปิดไปดูผังงานของอันที่แล้วอันนี้ดูเป็นตัวอย่างเพื่อมาประกอบกับไอ้ข้อนี้ ก็เป็นได้ อ่ะโอเคไหมมีใครถามเลยไหม ครูไม่เช็คชื่อแล้วเนาะเราเช็คเรามาครบแล้วนะคะ ใครอยากออกไปทำนอกรอบแล้วส่ง คำตอบ ของตัวเองนอกรอบได้เลยออกได้เลยแต่ถ้าใครอยากอยู่ตรงนี้อยู่ต่อได้ให้เวลา10นาทีเดี๋ยวครูกลับมาถามนะคะโอเคเริ่มเลย อ่ะโจทย์ อยากเขียนให้ง่ายก็ลองเขียนเป็นรหัสเทียมดูก่อนก็ได้นะ มีใครถามอะไรตอนนี้ถามได้เลยนะคะเหมือนเราอยู่ในห้องเรียนแหละ สิ่งที่เราถามเพื่อนก็จะได้ยินด้วย
ครูครับ ผมออกได้เลยใช่ป่ะครับ
ได้เลยแล้ว
เดี๋ยวทำส่งในคลาสรูมครับ
ดีครับโอเคไปได้จ้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ เดี๋ยวครูเอา record ออกแล้วนะ